หักเลยเท่า เบิ่งความยาว นี่แหนงน้อย ดอกก็ใหญ่นะเท่า คน
ต้องสับลง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม All New Channel แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
ถึงเวลาหักแหนงน้ำไม้แล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสักครู่สุคนจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้า ยาวหมดแล้วแหนงน้ำไม้ก็ได้ ทั้งแหนงทั้งหน่อ แต่ออกบ่ค่อยหลายเนาะเฮ้ยเนาะ พอติดหน้าแรงช่วงนึงค่ะเด้สัน บ่ต้อง
สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานกับบ่าวต้อมเสียงก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว
สิเป็นวัดไป
วันนี้มาตัดหน่อไม้พี่น้อง
เอาเอาเลยเถอะ
ยาวหมดแล้ว ไม่ได้เข้า ไม่ได้เข้าสวนมาดูเลยอะ
จนยาวมันเนาะจนป้าโทรบอก ยาวมาแล้วจ้ะพูดนะ แหนงหน่อไม้ก็ได้
ยาวหมดเลยเสียดายของเลย แบบนี้เราก็ต้องตัดทิ้งพี่น้อง เพื่อเขาแต่งใหม่เนาะสลุงอะ
จ้า
ต้องสับลงพี่น้อง เดี๋ยวไปทางโน้นสลุง
ยาวหมดเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ก็ต้องตัดแต่งลงหน่อยเนาะ เฮ็ดทางภาคใต้ท่านออกได้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดออกงวดเดียวเนาะแถวเนาะแล้วก็แล้วเนาะ
งวดเดียว เป็นเห็ดบก เห็ดบกน้อย
หัวดำน้อยเฮ็ดโปงหัวดำน้อย
หัวดำน้อย
ยาวหมดพุ่น ทางผู้ใด หักเลยเท่า เบิ่งความยาว อันนั้นอย่างน้อย เบิ่งความยาวจ้ะพี่น้อง ยาวคักยาวแน่ นี่ก็ต้อง ตัดแต่งพร้อมได้จ้ะเนี่ย
ฝันลง
อืมต้องซับต้องยังลงแหละ เพื่อจะได้แตกเรื่อยๆ ทำแต่งานเนาะเท่าเนาะบ่ค่อยว่างเนาะ หน่อไม้จนยาวหมดเด้อจ้ะพี่น้อง
ทำเป็นงาน
นี่กอแรกนะจ้ะพี่น้องนี่กอสอง ต้นที่สอง หน่อก็ใหญ่นะเท่า ปุ่น น้องนุ้ยแหงอยากมอกอยู่
หน่อใหญ่หน่อสวยด้วย
<laughs> เอ้าแหนงทีนี้ ตามจริงแหนงหลายเด้เท่าแต่ยาวหมดเลย
ครับเอาดู
โอ้ป้าสันสำราบคนถึงป่ะ
อะไร
ทางถึงเห็นไหมนะ ฮะน่ะ ยาวหมดป่ะ ตัวถึง ยาวหมดจ้ะพี่น้องพุ่นนะ
ฟันแต่ง เนี่ยลองได้ไหม
เอารถหักเอารถ ไปให้น้องนุ้ยทุบแกง นั่นแหละ เสียดายบ่มีเห็ดเนาะเท่า
มีเห็ด
เห็ดปาล์มกับแกงแซ่บๆได้ค่ะคันบ่บ่มีเห็ดเนี่ย
มีอยู่สงสัยต้องขึ้นไปอีสาน
ฮะก็ได้แตะปลายตัวนะ
เอาไปไปนะ ขาวจั๊วะ
ทางเทิงดิ
เดี๋ยว มองไม่ค่อยเห็นแล้วแหละ
<laughs> อย่าให้เหลือป่ะนานๆได้มาฮักเนาะ
ยังไงก็ต้องเอาออกอยู่แล้วไง
อืมแม่นอยู่
มันจะขึ้นตาไว้เลย
ปอกหน่อไม้กันเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ยลื่นจับๆอยู่ เอาสิไปปอกหลังบ้านกะ ปอกหลังบ้านดีกว่าก็จะมืดนี่แหละหลังบ้านก็ได้ ต้องฝะสองขา จะไว ง่ายแต่ว่า เริ่มแหนงเริ่มออกแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ เริ่มสิได้กินแหนงแล้วล่ะหน่อเริ่มหมดแล้วเนาะ ปีนี้ ฝนบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดไปตาได้กินอยู่บ่เห็ดเนาะเห็ดปวก ออกแต่แถวทางภาคใต้อัน ออกแต่แถวทางภาคอีสานบ่ทางภาคใต้นี่ออกกับบ่ปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย เผาซุปเนาะคือสิคักขนาดเลย แหนงเริ่มเริ่มหลายแล้วแหนง เริ่มจะได้กินแต่แหนงแล้วล่ะ ไม่ค่อยออกหลายหน่อไม้ปีนี้
หน่อก็แซ่บคือกันนะ
อ๋อแซ่บไปกัน ยัดนี้ก็แซ่บหมดแล้วนะ เห็ดปวกออกเนาะแกงใส่เป็นจะแซ่บขนาดเลย
มีเห็ดละโงกอยู่ดิแม่ที่อัดฟิตไว้
แกงใส่ในแบบเห็ดละโงกเห็ดเผึ่งเนาะ
จ้ะ
แยงหน่อไม้บ่ได้ปอกให้พี่น้องเบิ่งนานแล้วเด้อจ้ะนี่ อย่างก็บ่ค่อยมีเวลานำจ้ะทำงาน ทำงานตัดปาล์ม แกงฮ้อนๆเนาะพี่น้อง แกงหน่อไม้ กินกับผักกาดจอง หรือผักพาย แถวอีสานบ้านเฮาจ้ะ แถวภาคใต้บ่มีเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ มีแต่ผักพายใหญ่ หรือผักกาดจองใหญ่เนี่ยแหละจ้ะ แต่ก็เป็นบางหม้องเนาะจ้ะเนาะ บ่อนสาวลุงอยู่นี่บ่มีเด้อจ้ะ ทุบๆๆใส่ผักขะแยงบ้านเฮาหอมฮีนฮีนก็สิแซ่บ แกงก็ได้ แล้วเราเด้อจ้าพี่น้องปอกทางแหนงแล้วหน่อจ้า งามๆนะจ๊ะเนาะรุ่นนี้หันทุบคือสิแซ่บจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้หัน น่าจะต้มไว้จิ้มปลาร้าบอง ของแม่เพิ่นฝากมา จากนครสวรรค์ งามค่ะขนาดเลย เฮ็ดเอารวยอยู่ จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำเนียงจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมกับสาวลุงในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้าพี่น้องจ้า ที่ยังบ่ทิมบ่ปะบ่ต้อมสาวลุงเนาะจ้าเนาะ ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง